สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนันทนาเอี่ยวเจริญ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวัดเจริญราษฎร์ ตำบลฉลุง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันนี้นำเสนอนวัตกรรม ป.สาม ยกห้องอ่านคล่องเขียนถูก การอ่านคำควบกล้ำโดยใช้กระบวนการการสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน เรามาดูกันนะคะว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน มีกระบวนการอย่างไรบ้าง เชิญรับฟังได้เลยค่ะ กระบวนการจัดการเรียนรู้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นกระตุ้นความสนใจโดยใช้กิจกรรมแบรนด์ยืน ขั้นที่สอง ตั้งปัญหาและแบ่งกลุ่ม โดยมีโดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง แบ่งกลุ่มนักเรียนกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน โดยในกลุ่มจะต้องมีนักเรียนที่เก่ง ปานกลาง และอ่อนรวมอยู่ด้วยนะคะ สอง ครูตั้งครูสร้างข้อตกลงกับนักเรียนว่าในการเรียนจากบัตรคำนี้ให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกัน ห้ามมีคนใดคนหนึ่งนะคะ นั่งเล่นโดยไม่มีประโยชน์นะคะ สาม เมื่อแบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเลือกประธาน เลขานุการและผู้นำเสนอ พร้อมทั้งตั้งชื่อกลุ่ม สี่ นำบัตรคำ คำควบกล้ำที่คุณครูได้เตรียมไว้ มาให้นักเรียนฝึกอ่านและร่วมกันแยกคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ โดยครูตั้งคำถามถึงวิธีการอ่านคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ ว่ามีวิธีการอ่านอย่างไร ขั้นที่สาม ขั้นค้นคว้าและคิด โดยแบ่งกระบวนการเป็น หนึ่ง นักเรียนร้องเพลงคำควบกล้ำ เมื่อนักเรียนร้องเพลงคำควบกล้ำแล้ว นักเรียนต้องสังเกต ลักษณะของคำควบกล้ำที่ครูได้เขียนไว้ในเนื้อหาของเพลง เมื่อนักเรียนสังเกตได้ นักเรียนก็สามารถแยกคำควบกล้ำได้ เมื่อนักเรียนร้องเพลงคำควบกล้ำได้แล้วนะคะ นักเรียนอ่านคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้จากบัตรคำที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วแยกกลุ่มคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ ออกจากกันนะคะ อันดับที่สามคือครูตั้งคำถามว่า คำว่ากราบกับคำว่าทราบ อ่านต่างกันอย่างไร ให้นักเรียนระดมสมองช่วยกันคิดในกลุ่มตัวเองนะคะ โดยมีคุณครูยืนให้คำปรึกษา นะคะ รอจนกว่านักเรียนจะคิดได้สำเร็จ กราบกับทราบอ่านต่างกันอย่างไร ขั้นที่สี่ ขั้นนำเสนอ เมื่อนักเรียนแยกคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ครูมีหน้าที่คอยชี้แนะ ไม่มีหน้าที่ชี้ถูกหรือชี้ผิด เมื่อนักเรียนกลุ่มไหนทำได้ถูกต้องและได้คำมากกว่า กลุ่มนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้านักเรียนกลุ่มไหนที่ทำไม่ถูกต้อง คุณครูต้องมาอธิบายเพิ่มเติมว่าคำควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้อ่านอย่างไร โดยให้นักเรียนสังเกตที่เพลงที่ครูได้สอนไว้นะคะ จากนั้นช่วยกันสรุปบทเรียนนะคะ เรื่องคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ขั้นที่ห้า ขั้นประเมินผล นักเรียนและครูช่วยกันประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องคำควบกล้ำ ถ้ากลุ่มไหนยังทำไม่ถูกต้องและยังไม่เข้าใจ คุณครูจะต้องชี้แนะทันที